สวัสดีค่ะ ครูฟิล์มนะคะ นางสาว Thanyarat Thapthan ตำแหน่งนักวิชาการศูนย์เยาวชน ผู้นำกิจกรรมนาฏศิลป์ ระดับปฏิบัติการ ศูนย์สร้างสุขทุกวัยคลองสามวา วันนี้เราจะมาเรียนนาฏศิลป์ออนไลน์ เรื่องรำวงมาตรฐานเพลงงามแสงเดือนกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนปฏิบัติกัน เรามาเรียนรู้เรื่องประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐานก่อนนะคะ
รำวงมาตรฐานมีวิวัฒนาการมาจากรำโทน เป็นการรำและร้องทั้งชายและหญิง รำกันเป็นคู่ๆ รำกันเป็นวงกลม โดยมีโทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ ด้วยเหตุนี้จึงเรียกการแสดงชุดนี้ว่ารำโทน ต่อมาในสมัยจอมพล ป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี จึงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการละเล่นรำโทน จึงมอบหมายให้กรมศิลปากรปรับปรุงรำโทนขึ้นมาใหม่เป็นมาตรฐาน มีการแต่งเนื้อร้อง ทำนองเพลง และนำท่ารำจากแม่บทมากำหนดเป็นท่ารำเฉพาะแต่ละเพลงอย่างมีแบบแผน และเรียกการแสดงนี้ว่ารำวงมาตรฐาน เครื่องแต่งกายมีทั้งหมด 4 แบบ ดังนี้ แบบที่ 1 แบบชาวบ้าน แบบที่ 2 แบบรัชกาลที่ 5 แบบที่ 3 แบบสากลนิยม แบบที่ 4 แบบราตรีสโมสร เนื้อเพลงงามแสงเดือน
งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้ามาอยู่วงรำ งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้ามาอยู่วงรำ เราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ไว้ระกำ ขอให้เล่นฟ้อนรำ เพื่อสามัคคีเอ่ย
ต่อไปเราก็จะมาเรียนปฏิบัติท่ารำสอดสร้อยมาลาประกอบเพลงงามแสงเดือนกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ท่ารำสอดสร้อยมาลามีลักษณะดังนี้ค่ะ วิธีปฏิบัตินะคะ เริ่มจากมือซ้ายตั้งวงบนระดับศีรษะหรือว่าระดับหางคิ้วนะคะ มือขวาจีบหงายที่ชายปกหรือว สะดือค่ะ จากนั้นเลื่อนมือจีบหงายมาไว้ที่ข้างลำตัวพร้อมกับปล่อยจีบ แล้วก็เลื่อนมือตั้งวงลงมาที่ระดับชายโคกนะคะ พร้อมกับจีบคว่ำจากนั้นพลิกมือทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกันให้เป็นลักษณะจีบหงายที่ชายโคกแล้วก็ตั้งวงที่ระดับศีรษะพร้อมกับเปลี่ยนเอียงนะคะ วิธีนับจังหวะนะคะ จังหวะเราจะนับเป็น 8 จังหวะ โดยเปลี่ยนมือที่จังหวะที่ 4 นะคะ ตัวอย่างอย่างนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ในส่วนของเท้านะคะ เราจะใช้วิธีการย่ำเท้า โดยเริ่มจากเท้าซ้าย ย่ำตรงคำว่าเดือนนะคะ ตัวอย่างนะคะ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงลำ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติพร้อมกันทั้งมือและเท้านะคะ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงลำ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงลำ ค่ะ หลังจากนี้เรามาลองเข้าเพลงกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบการสอนท่ารำสอดสร้อยมาลาประกอบเพลงงามแสงเดือน ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปต่อไปครูฟิล์มจะมาสอนเพลงอะไรโปรดติดตามในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ